ฝากกด Subscribe หรือกดติดตามช่อง BanYaiMovie และกดกระดิ่งแจ้งเตือน รวมไปถึงกดไลค์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้เราอัพคลิปใหม่ๆต่อไป ขอขอบคุณจากใจ อยากให้ฟังคลิปให้จบจะได้ไม่พลาดช่วงสำคัญสำคัญ หากชอบกดแชร์คลิปได้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง สามารถร่วมพูดคุยเรื่องหนังในคลิปที่คุณชอบได้ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องสุดยอดจอมยุทธ5 อันดับแรกจากในนิยายของกิมย้งนะคะ ซึ่งข้อมูลชุดนี้เนี่ยเราอ้างอิงมาจากการสรุปของช่องBanYaiMovie นะคะ
ครับ น่าสนใจมากเลยครับ การจัดอันดับพวกนี้มีคนพูดถึงกันเยอะ
ใช่ค่ะ เราก็จะมาดูกันว่าแต่ละท่านเนี่ยคือใคร แล้วอะไรที่ทำให้พวกเขาโดดเด่นมากๆในยุทธภพ เราจะเริ่มจากอันดับ 5 นะคะ ไล่ขึ้นไปจนถึงอันดับ 1 เลย เริ่มกันที่อันดับ 5 ก่อนเลยนะคะ เฉียวฟง หรือเฉียวฟงเหนือ คนนี้เขาว่าเป็นเหมือนสุดยอดนักรบเลย
ครับเฉียวฟงนี่คือ ใช่เลย สัญชาตญาณการต่อสู้นี้สุดยอดมาก
ค่ะ แล้วที่เขาบอกว่าขนาดวิชาธรรมดาธรรมดา พออยู่ในมือเฉียวฟงก็กลายเป็นร้ายกาจได้ อันนี้จริงไหมคะ
จริงครับ ชัดเจนเลย คือวิชาเด่นของเขาเนี่ย 18 ฝ่ามือพิชิตมังกร ว่ากันว่าไม่มีใครใช้ได้รุนแรงเท่าเฉียวฟงอีกแล้ว แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือ อย่างที่ว่าขนาดเพลงหมัดไทจูฉางฉวน ที่เป็นมวยพื้นฐานมากๆของเส้าหลินเนะครับ พอเฉียวฟงใช้เนี่ย โอ้โห มันทรงพลังขึ้นมาผิดหูผิดตาเลย มันแสดงถึงพรสวรรค์จริง ๆ ครับ คือเป็นนักสู้โดยธรรมชาติ
อืฟังดูเก่งกาจมากๆ ด้วยสัญชาตญาณล้วนๆเลยนะคะ ทีนี้มาอันดับ 4 ก๊วยเจ๋ง หรือจอมยุทโธอุดร อันนี้จะต่างออกไปไหมคะ
ต่างครับ ถ้าเฉียวฟงคือพรสวรรค์ก๊วยเจ๋งนี่คือ เหมือนเป็นความสมบูรณ์ที่มาจากการฝึกฝน ความพยายาม
อ๋อค่ะ ที่เขาว่าเป็นมหาบุรุษผู้มั่นคง หลอมรวมวิชา
ใช่ครับก๊วยเจ๋งนี่ครบเครื่องมาก มีทั้งวิชาสายแข็งอย่าง 18 ฝ่ามือพิชิตมังกรเหมือนกัน แต่ก็มีคัมภีร์เก้าอิมที่เป็นสุดยอดวิชาสายอ่อน เรื่องกำลังในการฟื้นตัว
แล้วก็ยังมีวิชาสองมือขัดแย้งด้วยใช่ไหมคะ ที่ใช้สองวิชาพร้อมกันได้
ถูกต้องครับ อันนี้ทำให้เขายิ่งรับมือยากเข้าไปใหญ่เลย คือใช้สองอย่างที่ไม่เหมือนกันเลย ออกมาพร้อมกันได้ ทำให้ภาพรวมของก๊วยเจ๋งเนี่ยคือแข็งแกร่ง มั่นคง พลังวัตรมหาศาล แล้วก็แทบไม่มีจุดอ่อนเลยครับ สมบูรณ์แบบจากการฝึกฝนจริง
โห ฟังดูแล้วก็น่าเกรงขามไปอีกแบบนะคะ แล้วอันดับ 3 ล่ะคะ เตียบ่อกี้ จอมยุทธพยัคฆ์มังกร คนนี้ได้ชื่อว่าศูนย์รวมสุดยอดวิชาเลย ความสมบูรณ์แบบของเขาต่างจากก๊วยเจ๋งยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือถ้าก๊วยเจ๋งสมบูรณ์แบบในแง่พลังและความมั่นคง เตียบอกกี้นี่สมบูรณ์แบบในแง่ ความหลากหลายและความครบเครื่องทางทฤษฎี เขามีพลังก้าวเอียง มีก็สุดยอดพลังภายในแล้ว ฟื้นตัวเร็วมาก แทบไม่จำกัดเลย
ค่ะ แล้วก็มี
พลังเคลื่อนย้ายจักรวาลอีก อันนี้โกงมาก คือปัดป้อง โยกย้ายพลังโจมตี แถมยังเลียนแบบวิชาคู่ต่อสู้ได้อีก
โอ้โห
ยังไม่หมดนะครับ มีวิชาไทเก๊กทั้งหมัดทั้งกระบี่ ที่เน้นป้องกันความอ่อนหยุ่น แล้วก็นะครับความรู้เรื่องวิชาแพทย์และพิษขั้นสูงอีก คือคนนี้รับมือได้หมดเลยจริงๆ ทั้งสู้ทั้งรักษาทั้งแก้ทาง
โห ครบจริง ๆ ค่ะ แบบนี้ใครจะไปสู้ได้ล่ะคะเนี่ย
ใช่ครับ คือถ้าสู้กันซึ่งซึ่งหน้าเนี่ย เอาชนะเตียบ่อกี้ยากมากๆ เรียกว่าเป็นความสมบูรณ์ที่ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา
สุดยอดเลยค่ะ จากคนที่รวบรวมวิชามาเต็มที่ มาถึงอันดับ2คนนี้ยิ่งกว่าตำนานอีกนะคะ ตกโกคิวป้าย เดี่ยวดายแสวงหาความพ่ายแพ้
ครับ ท่านนี้คือไม่มีตัวตนปรากฏจริง ๆ จัง ๆ ในเรื่องเลย แต่ชื่อเสียงนี่คือสุดยอดมาก
ค่ะ รู้จักกันผ่านปรัชญาที่ท่านทิ้งไว้ โดยเฉพาะเรื่องกระบี่ที่ว่า แสวงหาความพ่ายแพ้แต่ไม่เคยเจอ
ใช่ครับ นั่นคือฉายาเลย จุดเด่นของท่านคือปรัชญากระบี่ 5 ขั้น ที่แสดงพัฒนาการของยอดฝีมือได้ชัดเจนมาก เริ่มจากกระบี่คมกล้าของมือใหม่ ไปสู่กระบี่อ่อนหยุ่น แล้วก็กระบี่เหล็กหนักที่เน้นทำลาย
ค่ะ
แล้วก็ไปถึงขั้นกระบี่ไม้ที่เริ่มไร้รูปไร้กระบวนท่า และจุดสูงสุดคือขั้นไร้กระบี่ คือไม่ต้องยึดติดกับอาวุธแล้ว ทุกสิ่งเป็นกระบี่ได้ หรืออาจจะไม่ต้องใช้เลยก็ได้ เข้าถึงแก่นแท้จริง
ฟังดูเป็นปรัชญามาก ๆ เลยนะคะ การก้าวข้ามรูปแบบนี้ เหมือนจะเชื่อมโยงไปถึงอันดับหนึ่งเลยนะคะ ตามข้อมูลสรุปนี้
ๆ ครับผม
ก็คือหลวงจีนกวาดลานวัดที่วัดเส้าหลิน ท่านนี้ฉายาหลวงจีนเทวดาเลย คือดูเหมือนจะอยู่เหนือคำว่าจอมยุทธไปแล้ว
ใช่ครับ ท่านเป็นกรณีพิเศษจริง ๆ คือพลังของท่านไม่ได้มาจากวิชาการต่อสู้แบบที่เราคุ้นเคยเป็นหลัก
มาจากไหนคะ
มาจากความเข้าใจในพุทธธรรมครับ อย่างแรกที่เห็นชัดๆ คือกำแพงพลังปราณที่มองไม่เห็นของท่าน คือยอดฝีมือระดับเฉียวฟง หรือมู่หยงฟู่โจมตีสุดกำลังก็ยังทำอะไรท่านไม่ได้เลย มันเป็นพลังป้องกันที่เหนือมากๆ
โห
และท่านยังเข้าใจแก่นแท้ของวรยุทธ์ต่างๆ จนสามารถใช้พุทธธรรมชี้นำสลายพลัง หรือแก้จุดบกพร่องของวิชาคนอื่นได้ แล้วก็ที่มหัศจรรย์ที่สุดคือ ความสามารถในการชำระล้างพลังวัตร รักษาการบาดเจ็บภายในที่เกิดจากการฝึกวิชาผิดๆหรือวิชามารซึ่งคนอื่นทำไม่ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือท่านใช้ความเข้าใจในธรรมะ มาจัดการเรื่องทางโลกยุทธได้อย่างสันติ